สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ในรายการ Tomon Tomon กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาฮาโลวีนกันนะครับ โอ้โห จากผมเก็บเพชรมาเนิ่นนานนะเนี่ย กว่าผมจะได้มาสุ่ม ผมปลาบปลื้มใจจริงๆ ผมก็ไม่อยากรอช้าครับไปสุ่มกันเลย แต่ผมยังไม่สุ่มนะครับ ผมขอวอร์มก่อน กฎของผมก็คือถ้าได้1ดาวก็จะได้ของไม่ดี ถ้าได้2ดาวก็ปานกลาง ถ้าได้3ดาวก็คือจะได้ตัวดีนะครับ เห็นไหม ไม่ดีละ ลางร้ายมา โห ผมว่าสุ่มครั้งนี้อาจจะได้ตัวไม่ได้ครับ ไปสุ่มกันเลย กดข้ามตอน เพิ่งมาก็ไม่อยากเปิดต่อเลยนะครับเนี่ย เกมเอ้ย โอ้โหซันลี่ฟักทองครับ เสียดายนะเนี่ย เสียดาย บอกตรงๆ แคนนี่น้องใหม่ โอ้โห เบอร์นาร์ด ราชาเจม มันทำร้ายจิตใจผมมากเลยนะเนี่ย เย้ ซันลี่ผู้วิเศษ โอ้โห ไม่ได้8ดาวก็ไม่เป็นไรครับ เจมนักล่า โอ้ เมอรี่ ไว้ แป๊บนึงครับ หยุดหายใจก่อน เกือบเป็นลม เอ็ดเวิร์ด นักเกมนักล่า โอเคครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ สรุปผมก็ไม่ได้ อีขุนนางเจมส์เอ้ยขุนนางซัลลี่นะครับ อยากได้สุดๆ เนี่ย อยากได้มากเลย ล็อกก่อน เนี่ยเกมมีตั้งหลายตัวแล้วอ่ะอยากจะลอง ล็อก ล็อก เนี่ย ไม่ให้ใครหรอก ผมบอกตรงๆเลยผมก็อยากได้นาวิกโยธินมูลนะเนี่ย ผมจะได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการมูลสักที เนี่ย ได้มาทำไมเนี่ย เดี๋ยวผมพยายามไปอัพให้มันเป็น7ดาวแล้วกัน ล็อกให้หมด เดี๋ยวไปดูตัวที่ผมได้ดีกว่าครับ ถึงกับเกือบร้องไห้กันเลยทีเดียว ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ ส่วนใหญ่ได้แต่ตัวฟรีนะเนี่ย หมดละ ดูดิ มันทำร้ายจิตใจผมมากเลยอะโอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตัว7ดาว มีอยู่3ตัว ก่อนต้องใช้อะไรอัพบ้างนะครับ โอเค ของหาง่าย แป๊บเดียวผมก็คงหาอัพได้แล้วครับ แต่ปัญหาก็คือ กบแดง7ดาว ผมไม่มีสักตัว โอเค แป๊บนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมช่วยโหวตให้ผมหน่อย ต่อกลับอัพได้อย่างเงี้ย ผมเล่นด่านบางครั้งก็ผ่านบางครั้งก็ไม่ผ่านนะครับใช่ ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองจัดให้หน่อย ว่ามีตัวอะไรดีๆ เนี่ยครับ ก็มีดังนี้เลยนะครับ ลีดฮาโลวีนนะครับ แล้วก็อีเจม จุนโกะ มูน นาวิทโยทินมูนนะครับ แล้วก็แซนดี แล้วก็อีโม แล้วก็ บาวผู้ฝึกทหาร แล้วก็มูน แล้วก็บาวนักเตะน้ำแข็ง แล้วก็ บาว เอ้ย ไม่ใช่ ฮิตแมน โอ้โห แล้วก็ บาวอะไรเนี่ย บาวเทพยุทธใช่ แล้วก็เชลน่า แล้วก็เลเน่ แล้วก็ไอตัว6ดาวผมขี้เกียจพูดละอ่ะ ดูกันเองนะครับ อยากจะร้องไห้อะ เห็นตัวหกดาวแล้วอะ เนี่ย ไม่ใช่กบแดง หกดาวอะ จะร้อง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลาละ ก่อนอื่นต้องอัพเลเวลมันก่อนเลย เสร็จ ยัด โหดนะเนี่ย ไม่ธรรมดา สำหรับวันนี้ผม Tomon Tomon ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ